เศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ ต้องมาจับตาดูกันถึงผลกระทบที่ตามมาหลังจากที่มีการประกาศนโยบายประชาวิวัฒน์ออกมาค่ะ ซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มาจากหลายฝ่ายนะคะ โดยทางนักวิชาการก็เห็นว่าจะเป็นการเพิ่มงบประมาณให้กับประเทศในระยะยาว พร้อมกับแนะให้รัฐบาลนั้นปรับโครงสร้างภาษีเพื่อจัดเก็บรายได้ค่ะ ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เร่งศึกษาผลกระทบต่อเศรษฐกิจและเงินเฟ้อเพื่อนำเข้าที่ประชุมกนง.ในครั้งหน้าค่ะ นายสมชาย ภัคพาสวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐกิจการเมือง กล่าวว่าการใช้งบประมาณเพื่อสนับสนุนนโยบายประชาวิวัฒน์ยังอยู่ในกรอบวงเงินงบประมาณ และยังไม่กระทบต่อเศรษฐกิจ ยกเว้นหากเศรษฐกิจโลกในปีหน้าจะเลวร้าย อย่างไรก็ตามถือเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ซึ่งส่งผลดีต่อรัฐบาลในระยะสั้น แต่ในระยะยาวหากภาครัฐยังไม่มีแนวทางหารายได้เพิ่ม แต่ยังต้องแบกรับภาระรายจ่ายเพียงอย่างเดียว อาจเกิดภาวะเงินฝืดขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้นรัฐบาลควรขยายฐานภาษีใหม่ๆ ควบคู่ไปกับการลงทุนโครงการขนาดใหญ่
เป็นประชานิยมอันนี้นะฮะบางครั้งนะฮะซึ่งในกรณีนี้ผมจะไม่ได้มองคุณอภิสิทธิ์ผมยังเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์นะฮะเป็นคนดีแล้วก็ ไม่ได้คิดในที่จุดนั้นอาจจะคิดถึงคะแนนเสียงซึ่งก็เป็นธรรมดาแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่ายกตัวอย่างเรื่องของระบบเปโรนิสคือเปโรนิซึม ก็คือเป็นระบบที่ประธานาธิบดีเปโรสร้างประชานิยมพอสร้างฐานเสียงเนี่ยไล่ไม่ออกนะครับซึ่งในอดีตประเทศไทยเราก็เห็นเหตุการณ์อันนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่เป็นอันตรายเพราะถ้าคุณสร้างประชานิยมแล้วทำให้ประชาชนรากหญ้าเหล่านี้ไปผูกพันกับลักษณะของนักการเมืองและนักการเมืองเหล่านั้นถ้าเกิดลืมตัวหรือต้องการที่จะอยู่ในอำนาจต่อในกรณีนี้อาจจะไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์นะแต่ใครสักคนหนึ่งในอนาคตเนี่ยนะถ้าออกมาเป็นแบบนี้มันก็กลายมาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสถานการณ์ซึ่งเกิดมาไม่กี่ปีมานี้ของเรานะกลับเข้ามาหวนกลับมาใหม่แต่ตัวเปลี่ยนแปลงบุคคลเท่านั้นเอง
ด้านนางอัจนาวัยความดีรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่า นโยบายประชาวิวัฒน์ไม่ใช่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่เข้าใจ แต่เป็นโครงการที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมมากกว่า โดยขณะนี้ทีมวิจัยเศรษฐกิจก็เตรียมศึกษานโยบายประชาวิวัฒน์ว่าจะมีผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อและการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือไม่ โดยจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในวันที่ 12 มกราคมปีหน้าค่ะ
ขณะที่นายเมธีสุภาพงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจในประเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทย กล่าวว่านอกจากประเด็นภาระเงินคงคลังของรัฐบาลแล้ว ต้องพิจารณาหลายส่วน โดยเฉพาะตัวนโยบายว่าควรจะมีตั้งแต่ต้น
นะครับที่จะต้องดำเนินมาตรการอะไรเพิ่มเติม
หรือไม่ กลุ่มใดได้รับประโยชน์บ้าง
นะครับจากที่
และผลข้างเคียงต่อเศรษฐกิจ
ได้ดำเนินการในช่วงที่
อย่างไรก็ตามหากสามารถทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ดี การบริโภคขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ภาครัฐมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็จะมีช่องให้รัฐบาลเพิ่มการลงทุนภาครัฐมากขึ้น ก็อาจจะคลายความกังวลของผลกระทบต่องบการลงทุนภาครัฐได้